เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองเกียร์ DCT ให้ดูกันนะครับ ว่าขับยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ ขั้นแรกนะครับเนี่ยคือเรานี่ด้ามเกียร์นะครับ นี่เราต้องเข้าเกียร์มาทาง D นะครับ แล้วเราก็ ไปนะครับ อันนี้เนี่ยคือขับใช้งานนะครับ เป็นเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับนี่ นี่ครับ7เกียร์แล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง ออกตัวให้ดูกัน นี่นะครับเรามาทดลองออกตัวเกียร์ DCT กันนะครับเดี๋ยวผมกดปุ่มนี้นะครับเป็นการเหมือนการเหยียบคลัตช์นะครับ พอปล่อยปุ๊บนี่เหมือนเราปล่อยคลัตช์นะครับนี่นะครับผมก็ล็อกรอบไป 3,500 นะครับ เกียร์5ครับ เนี่ยครับ7เกียร์ครับมี7เกียร์ครับ DCT เมื่อกี้ผมเข้าเกียร์เร็วไปหน่อยครับ เนี่ยครับขับใช้งานนะครับเกียร์ DCT ไป เกียร์ตอบสนองเร็วมากครับกดปุ๊บเข้ากดปุ๊บเข้า change ครับ change เกียร์5 4นะครับกดต่อไป ครับ ขับดีจริงๆครับ เนี่ยครับปุ่มนี้เป็น rolling launch นะครับเดี๋ยวผมจะกด เรียกบูทมารอเลยครับ เวลาเราขับลอยๆเราก็กดเรียกรถมารอได้เลยครับ นะครับ โอเคครับ